ทีม BlackGate
Uehara Himari ค่ะ เป็นมือเบสในวง Afterglow ค่ะ แล้วก็แล้วก็ เป็นหัวหน้าวงด้วยนะคะ หน้าที่ของหัวหน้าวงก็คือ จัดและรวบรวมตารางเวลาของทุกคน จองสตูดิโอ ส่งใบสมัครในการเข้าร่วมไลฟ์ต่างๆ ค่ะ มีเรื่องที่ทำเยอะเกินคาดเลยล่ะ <laughs> งานของหัวหน้าวงน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างหนักไปสำหรับฉัน แต่เพราะว่าฉันรัก Afterglow มาก เพราะงั้นงานของหัวหน้าวง Afterglow เลยกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับฉันล่ะ หัวหน้าวงฮิมาริ จากนี้ก็จะพยายามค่ะ <laughs> ฉันดูพยายามเท่ไปไหมนะ แต่แต่เท่ประมาณนี้ก็คงโอเคแล้วเนาะ เพราะฉันเป็นหัวหน้าวง แถมยังขึ้นม ห้าแล้วด้วยนะ เออต่อจากนี้ฉันจะพยายามให้มากๆ เพื่อให้วงของเราดำเนินต่อไป มาพยายามกันเถอะ
ขอบพระคุณมากที่รับชมคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ณ โอกาสนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป
See you next time.